เอ้ยใส่แต่จุกกลุ่มเห็นบ่เนี่ย
ปลูกเองไปบอกให้ปลูกหัวน้อย ปลูกเองลกเองถอนเองกอกเองนักเลงพอ
ใส่มาเองเห็นบ่
เออใส่มันเองนี่แหละ จงขึ้นเบิ่ง
บ่ได้หลายดอกจ้าได้มือละ2-3มั่งนี่ล่ะ
มั่ง
200-300มั่ง
200-300มั่งฟังดีๆได้มั่งเลย700หวานเอาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา ใส่รถเป็นยัง
อันนี้ได้จ้านี่เมื่อวานถอนเมื่อวานนี่มาก็ตัดเมื่อวานมันนี่มากอกค่ะ นี่มันนี่มากอก นั่งก็จะเล่นโทรศัพท์อยู่นี่แหละ
สร้างว่าเนาะผู้ใดสิมาตัด
เมื่อนี้มันมีสองส่วนส่วนหนึ่งข้างล่าง นี่ละกอกมั่งจ้ามือนี้เมาค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับผม เมื่อนี้สนอง วรรณษามีบรรยากาศงานอาระไบในเกาหลีใต้มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเพราะว่ามีหลายคนอยากรู้ว่างานอาระไบในเกาหลีใต้เขาทำอะไรบ้างนี่เป็นงานกลางแจ้งที่คุณแม่ ที่เพื่อนมาเกาหลีกะโดนละล่ะ <laughs> โดนก็ผมอีกนะครับเพื่อนส่งมาให้เบิ่งเพื่อนว่าเอาให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งแน่ว่างานเกาหลีงานอาระไบงานกลางแจ้งมันเป็นแบบใดมันเขาทำอะไรบ้าง กว่าจะได้เงินเขานี่มันเมื่อยส่ำใดมันต้องเฮ็ดขนาดไหนนะบ่แม่นว่ามาแล้วเห็นเขาได้เงินหลายๆอู้เขาคือได้เงินหลายแท้จังซั่นจังซี่ให้ไปเบิ่งหน้างานจริงว่ามันเป็นจังไดนะครับเด้อแต่ว่าก่อนอื่นอย่าด่ามานะครับเด้อผมลงทุกอย่าง ที่มีคนส่งมาให้ผมเบิ่งแต่ว่ากับพี่น้องก็ต้องแยกแยะกันเอานะครับว่านี่คืองานอาระไบก็คืองาน เดี๋ยวพี่น้องก็รู้นะครับว่ามันเป็นงานแบบไหนนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ที่ส่งคลิปดีๆมีประโยชน์มาให้เบิ่งนะครับเด้อไปชมกันครับผม
หอมกับบ่งามนะหอมห่างๆ โชว์ออฟให้เนี่ย
มาเด้อมาเฮ็ดนำกัน
หัวใหญ่ เกือบสุดแถวอ่ะมาคนเดียวอ่ะ
ลง YouTube ไปเพิ่นเบิ่งนี่ล่ะ
มาเด้อค่ะ
กว่าจะได้เงินเพิ่นจะบาทจะสลึงหนึ่ง
มือละ4-5 พัน
5,000ไทยเด้อจ้า
ค่ะ
เบิกมันหลากบ่หอมซ้ำนี่ สลัดสิตายเขาแบกขึ้นรถ โอ้บ่งงดอกเบิกมันหลากบาหรือเปล่า
มีบาทคนเดียวแหละ
เหลือถุงเดียวยายค่อยเบิก นี่แหละค่ะก็จะได้เงินเพิ่นเด้อในเกาหลีนี่ มื้อละ4-5,000พอได้แจ้งในมื้อละหมื่นไทยเพิ่นเด้อพลคน นี่ สิเต็มถุงนี่แหละนี่700 700วอน700เบคอน อ่ะเห็นปะมาถึงสี่ละค่ะ นั่นเห็นปะ ตายไปหนึ่งศพแล้วลงไป <laughs> ผู้ชายกับกอกเป็นได้จ้าผู้ชายกับกอกเก่งเก่ง หาลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเมียหลายคนก็ซ้ำใจละ หลายเมียเขาเป็นเมียตัว
แต่อายุบัตรหน่อยอายุบัตรออก
นี่เด้อไอ้นั่งมาหลายกำลังมาแล้วมาดามยี่หุบ ดามยี่หุบ คุณสนองวรรณษานะคะเดี๋ยวคุณยายจะส่งไปให้นะคะเข้าไปเบิ้งได้สู้เห็นได้ อันนี้พันจังคอยดอก พันจังโอ้นี่หมื่นจังหมื่นจัง
แหม่มาหาบอกไปตัวทีบเดี๋ยวมาหาบอกไปตัวทีบตัวแดนเด้อไอ้คน
อันนี้หมื่นจังหมื่นพันน่ะนะคอยแสนจัง
แต่จุกกลุ่มอยู่นี่เห็นบ่เนี่ย
เออเห็นไปรวดเจ้าของเป็นคนหลวงเองบ่แม่นบ่ พักเที่ยงพักเที่ยงกินข้าว พักเที่ยงกินข้าวเด้อ
เอามาเปิดไฟฉายยังมืดอยู่เลยนี่
อืม
ไม่ยังละบัด ไม่ยังเลย
ถ่ายวิดีโอ ลูกหอมเบิ้ง ทำเปิดนานนะ บ่อะไรสดดอกคนที่เห็น นี่เด้อพะโลกหอมนี่หอมคนใหญ่
โอ้ย
ส่งไปพวกเมืองไทยเบิ่ง นี่ล่ะตากแดดกินข้าวกับตากแดด มันมีดอกโคมน่ะ อืม
เราก็ตากแดด
เออ
ของมันเท่า
กินเหล้าก็ตากแดด แก้วห้อนเบือดเบือด จังสันก็เอิ้นกาแฟไฟอ่ะ อืม เออ พุ่นน่ะรุ่นน่ะ รุ่นเดียวกันนี่70อืม มาเด้อมาเด้อพระอยากรวยน่ะ ใส่คักๆเด้อซุ้มอยู่บ้านน่ะ เงิน คุ้ยเกาหลีน่ะ ยิงคักๆเนื้อย่างน่ะ ซุ้มอยู่นี่ไปเห็นร้านเนื้อย่างจังเสียเป็นตรงไหนบุตลาดไทยก็ไม่เคยเห็นเห็นแต่แพ็คเป โอ้ยตากล้องหังงอครับก็ญี่ปุ่น มาจีซื่อๆ ไปเบิ่งเด้อ เบิ่งเนี่ยเขาว่าหลานจะว่าเศร้ากินตีนไก่แล้วซั่นมือคือตีนไก่ <laughs> พี่เศร้ากินตามกระปุ่นก็ตีนไก่มานะ ไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปดู นี่หอมหอมหอม ก็สั้นในโลก โลกขึ้นก็จะเป็นสีละ หอมพ่อใหญ่ ลกแล้วก็สิเป็นแบบ ก็ตัดพร้อมลกพร้อมลกแล้วก็ตัดตัดแล้วก็กอก กอกเป็นมั่ง มั่งละ700สงสัยสิกอก20 กิโลแล้วมั่งละ800 900แล้ว เอาไปเพิ่นลงเพิ่นเบิ่งเนี่ยในหอม นี่เขาสิตัดออกกองจังซี่เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ ตัดแล้วก็สิเป็นร่องจังซี่ ตัดขวดยาวๆ ใส่ถุง20 กิโลงาม อ๋ออันนี้คือบ่ตัดเอามันลอง เดี๋ยวแก้วายอยู่หอมเบิดแล้วนี่ เอาแค่นี้กันเด้อพักผ่อนก่อนมีกระเทียมพร้อมเดี๋ยวสิไทยบ่มีกระเทียม มีกระเทียม กากในเห่า
ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะงานกลางแจ้งในประเทศเกาหลีใต้ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆจากคุณแม่ เพิ่นส่งมาให้เบิ่งนะครับก็บ่ขอเปิดเผยชื่อบ่ขอเปิดเผยหน้าตาของเพิ่นเนาะครับเนาะแค่สนองวรรณษาอยากเอามาให้พี่น้องได้เห็นเป็นตัวอย่างเฉยๆว่า ถ้าสมมุติว่าผู้ใดได้มาเฮ็ดงานเกาหลีนี่ถ้าได้มาทำงานกลางแจ้ง ไม่ว่าคุณจะมาแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณทำงานกลางแจ้งก็เป็นแบบนี้กันหมดเลย คือจังคุณ น้องคนที่เพิ่งมาใหม่ๆนี่นะครับเดินหัวหน้าชัยยศน่ะเพิ่นก็มาเฮ็ดแบบนี้แหละครับมากับ EPS นะครับมาเก็บ มันมาเก็บหอมมาปลูกหอมปลูกหยังมาถอนหอมใส่กรอกถุงแบบนี้คือกันนะครับเอามาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องคนไทยเฮาที่กำลังจะเดินทางมาเกาหลีนะเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานตากแดดกินข้าวก็กินข้าวตากแดดกินเหล้ากินเบียร์ก็ตากแดด คือตากแดดครับพี่น้องนะตากแดดตากลมตากฝนประมาณนี้นะแต่อันที่ผมทาให้พี่น้องเห็นเป็นงานอาระไบก็ถือว่าเขาเจ้าได้เงินกันเยอะมาก มื้อละ 5,000 ก็ได้นะครับใส่ถุงใส่ถุงเป็นงานเหมาผู้ใดใส่หลายก็ได้หลายผู้ใดหาเงินหมานได้มื้อละ 5,000 ได้อีหลีนะครับพี่น้องบ่เว้าเล่นนะบางคนก็ว่าผมเว้าเวอร์เว้าเกินหาตั๋วหาหลอกคนให้มา ผมบ่ได้ <laughs> ตั๋วได้หลอกผู้ใดนะครับนี่คือความจริงคนที่เขาอยู่นี่เขารู้ดีว่ามันเป็นจังไดนะครับเนาะ มื้อนี้มาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเด้อนะถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนอง วรรณษาผมก็เพิ่งจะเลิกงานมื้อนี้ก็เฮ็ดโอวันเสาร์สิไปหาเมียแล้วนะครับมื้ออื่นก็สิไปรับจอบเมียคือเก่า นะครับเนาะก็มาฝากแค่นี้ละเรื่องราวในประเทศเกาหลีใต้นี่มันมีหลายอันหลายอย่างว่ามันเป็นเรื่องงานเกษตรงานก่อสร้างงานอุตสาหกรรมอย่างต่างๆนี่มันหลายอันหลายอย่างก็จะให้ผมบอกทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับเด้อถ้าพี่ผู้ใดส่งคลิปมาให้ผมก็เบิ่งกรุณาอย่าด่ามานะครับพี่น้องเด้อเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนผมสิไปหาเมียแล้วมันสิค่ำครับพี่น้องต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่หลายๆที่ส่งคลิปมาให้เบิ่งให้ทางบ้านเฮาได้เบิ่งว่ากว่าสิได้เงินเขามันบ่ธรรมดาเฮ็ดงานตากแดดตากหน้ากินข้าวก็กินข้าวตากแดดคือกันกับผมไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลนอนอยู่ใต้ฮ่ม เนี่ยว่าสิเซาก็ได้นอนอยู่ใต้ฮ่มไอ้ผักกาด ไอ้ เขาเรียก ผักกาดดอกกันไหมเรียกผักกาดดอกเขาเรียกว่าหยังก็นั่นละมันต้นประมาณเพียงนี้แหละกินข้าวแล้วก็นอนอยู่ใต้หันตื่นขึ้นมาแดดส่องหน้าเหมือนเฮาบ่รู้เฮาเมื่อยเฮานอนหลับนะครับเด้อก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นคนทางบ้านก็ให้พากันใช้เงินให้ระมัดระวังจักหน่อยคนมาทำงานเกาหลีนี่บ่ตายค่อยได้กลับบ้านครับพี่น้องนะเว้าแค่นี้นะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับอายุโนโมโตะ